เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมชุติพงศ์วิวัฒน์พินโยครับผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองในฐานะผู้ตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีครับวันที่ถูกเลื่อนนะครับผมก็อยู่กับท่านประธานแล้วก็ท่านประธานก็บอกว่าทางท่านรัฐมนตรีจะขอเลื่อนมาเป็นวันที่ยี่สิบเก้า ก็คือวันนี้ซึ่งเป็นวันเดียวในรอบสี่ปีครับ แล้วท่านก็ ขอเลื่อนไว้ท่านก็ควรจะลงปฏิทินไว้นะครับว่าท่านจะมาตอบท่านเลื่อนอีกแล้วเหรอครับอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆท่านรัฐมนตรีพัชรวาทนะครับเลื่อนผมมาแล้วสามครั้งครั้งนี้คือครั้งที่สี่นะครับตอนนี้ผมไม่เข้าใจแล้วครับว่าที่ไม่มาตอบเนี่ยตอบไม่ได้หรือทำไม่ได้ยังไงกันแน่หรือท่านนายกจะต้องมาตอบเองแล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีแล้วครับมอบหมายรัฐมนตรีให้มาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ไม่มาครับไม่รู้เก็บไว้ทำไมตอนนี้ ทีนี้ครับมาดูความเสียหายนะครับผมเผื่อจะกระตุ้นทางท่านรัฐมนตรีให้อยากมาทำงานกันดูนะครับ ในความเสียหายเรื่องช้างป่าที่ผมถามนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นปีมีคนตายไปแล้วสองร้อยเจ็ดคนครับทั่วประเทศ มีช้างตายไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวครับ ปีนี้สองห้าหกเจ็ดนะครับเพิ่งผ่านมาสองเดือนครับตายไปแล้วสิบสามคนครับ ช้างตายไปหนึ่ง ป่าตะวันออกตายไปเจ็ดครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเขตของผม ผมสงสัยจริงๆครับความเสียหายขนาดนี้ รัฐมนตรีที่รับผิดชอบ ทำไม่ได้หรือยังไงทำไมทางท่านนายกรัฐมนตรีไม่เลือกคนมาเป็นรัฐมนตรีตามความสามารถครับ ต้องให้มีคนตายกี่คนครับ เอาให้เลือดท่วมกระทรวงก่อนเลยไหมครับ และอย่างที่เห็นนะครับรัฐมนตรีไม่มาตอบหลายคนมากยังไงผมขอบคุณไปยังท่านจุลพันธ์นะครับที่มาตอบแค่คนเดียวนะครับวันนี้ที่มา ถึงจะไม่ใช่กระทู้ของฝ่ายค้านก็ตามแต่ก็ยังดีที่ให้เกียรติทางฝ่ายนิติบัญญัตินะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโอกาสในการแถลงผลงานของรัฐบาลครับเป็นการเป็นโอกาสในการตอบคำถามและรับปัญหาของพี่น้องประชาชนเข้าไปปรับแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ผมก็ฝากไว้เลยนะครับลิสต์รายชื่อไว้เลยครับรัฐมนตรีเผื่อจะใช้ในการปรับครม.ครับคงใกล้แล้วล่ะครับไม่รู้ว่าจะเกรงใจรัฐมนตรีพวกนี้ไปทำไม ที่ไม่มาทำงานเกรงใจประชาชนนะครับประชาชนเลือกพวกเรามาครับ ก็ผมไม่รู้แล้วต้องทำยังไงครับหรือว่าผมต้องตั้งกระทู้ถามไปยังเพื่อนสมาชิกที่เป็นพี่ชายของท่านรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับไม่รู้ท่านอยู่ห้องหลังบัลลังก์ที่ครอบครองปรปักษ์อยู่หรือเปล่าตอนนี้แต่ผมเห็นไม่ได้เซ็นชื่อนะครับก็คงไม่ได้มาครับ ยังไงก็ถ้าเกิดคิดว่าเป็นการพาดพิงไม่เป็นไรนะครับท่านก็มาชี้แจงในห้องได้ครับคนก็ถามมาว่าพี่ชายเป็นประธานมูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัดภาคตะวันออกน้องชายคุมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จนตอนนี้เขาสงสัยว่าใครเอาช้างมาปล่อยแล้วหรือเปล่าถ้าเกิดคิดว่าพาดพิงก็มาเลยครับผมเสนอคราวที่แล้วไปแล้วว่าให้ทางท่านนายกเปลี่ยนรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เถอะครับหรือตั้งรัฐมนตรีช่วยขึ้นมาก็ได้เพราะว่าทำงานกันอย่างนี้กระทรวงทรัพย์กรอบอำนาจหน้าที่เยอะมาก แต่ไม่เคยมาอ่าโอเคเคยมาครั้งหนึ่งครับ ก็มามาตอบกระทู้ถามแบบที่ทางผู้ถามถามไปหนึ่งคำถามแต่ตอบถึงคำถามที่สองได้ครับผมไม่รู้ว่าทำมิท่าไหนเห็นอนาคตหรือยังไง ผมไม่รู้ว่าต้องทำไงครับไม่รู้ว่าต้องตั้งคำถามไปยังท่าน ประวิตรหรือว่าผมต้องตั้งคำถามไปยัง
ท่านชุติพงศ์ผม ผมว่าพอพอสมควรนะครับเพราะว่า
บ้าน โอเคครับงั้นสุดท้ายครับท่านประธานก็ผมขออนุญาตนะครับก็ฝากสื่อมวลชนนะครับฝากพี่น้องประชาชนนะครับยังไงก็ผมฝาก ทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับฝากพี่น้องประชาชนถ้ามีโอกาสพบเห็นบุคคลในท่านนี้ในภาพนี้นะครับท่านนี้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์หายหน้าหายตาไปนานแล้วครับยังไงก็รบกวนนะครับสื่อมวลชนช่วยกันติดตามฝากตามหาคนหายรัฐมนตรีหายด้วยนะครับยังไงขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ได้ช่วยสื่อสารต่อหลังจากนี้ขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสในการตามหาคนหายของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ